ไปโรมเดี๋ยวกูจะไป
โรมคืออะไรเล่นไม่เป็นด้วยประเด็นน่ะ
โดนออกขอบขอบถนนห้อย
ก็วิ่งทุกเลน ลม
ลงไม่ลงไม่
โรมคืออะไรไหนพูดซิ
ลมคือวิ่งทุกเลน
ถามจริง
ใช่ใช่
ลงไม่ไปเอาคนหนึ่ง
ใช่ใช่
ปกติไม่โรมก็วิ่งทุกเลนนะแบบวิ่งไปเรื่อยอ่ะ
อุ้ย
เหมือนไอ้ไปไหนก่อนนั่นอ่ะ
ไอ้เหี้ย
<laughs> ก็วิ่งทุกเลนนะแบบไปไหนก่อน
ก็ไม่รู้มันไหน
ไหนน้องแนทอยู่ตรงไหนโอ้ยจะช่วยแนทหรือจะ แนทมาตัวนี้ เอามึงตีต่อ โอ้ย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  ไหนลองไปดูป่าฝั่งนู้นซิ เขาเอาไปแล้ว บินลงมาจ้าบินลงมาจ้า บินลงมาจ้า เฮ้ยตรงกลาง ไปแล้วกำลัง
ตีไม่โดนเลย
มึง
ไปแล้ว
เป็นนักพากย์
อะไรนะ
เก่งมาก
เป็นนักพากย์เหรอ
ช่วยฟาร์มช่วยฟาร์มนะ
ล่าสุดเน็ตค้างประเด็น
อีโนนมายกข้างบนดิ
<laughs> ฉันไม่มีแรง
อีมอตอสมันจะตาย
ยกไงอ่ะ ให้มันออกมาก่อนไหม
เออรอมันออกมาก่อน เออให้ออกมาก่อน
ออกมายัง เอาดิพร้อมเอาดิ
ไม่กูโดนไล่ข้างหลังอยู่
โถ
อ้าวมึงอีซีมจะตายแล้วมึง
<laughs> save ปริมด้วย
เข้าเลยนะเข้าเลยนะเข้าเลย
เฮ้ยมันโดดไปข้ามมันโดดไปข้าม อีเลิศ
ตอนนี้
ว้าย
อุ๊ย
ใครคือไป
ขอโทษ
จะเดินไปไหนก่อนเนี่ยเลิกนะ
ดอก
อุ๊ย ไม่ธรรมดานะคนเนี้ย
จะเดินไปไหนก่อนนี่ทีก็
มึงเดี๋ยว
เอา เริ่มแล้ว เราช่วยกูตีหน่อยเถอะสักทีก็ได้
<laughs> ขอโทษ <laughs> ต้องช่วยตีสักทีก็ได้เลยเหรอ
ที่แม่ เราเลย
ทำไมดูน่าสงสารนะงง
รู้เลยนะว่าคนที่แบบ
โอ้ยโอ้ย เฮ้ยใครอะใครอยู่ตรงนั้น หนีมาเร็วๆหนีมาใครอะ
ไปกัน
ไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ
ตัวนี้
<laughs> ไปทำอะไรตรงนั้น
<laughs> ทำไมปิมแรงอะแกจะแรงเพื่อ แกจะแรงเพื่อโอ้ยโอ้ยโอ้ยปิมช่วยด้วย
มึงกูคน
นั่นว่าอะไรนะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
กับอี
เอาไงดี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  อุ๊ยปิมตายแล้วปิม
มันต้องตายนะ มันต้องตายนะมึงมันต้องตายนะ
ใครมันต้องตาย มันต้องตายนะมันต้องตายนะคือ Pussy Cat ตาย
ยิงมัน
เฮ้ยไปแล้วไปแล้วจะยกแล้วจะยกแล้วอึ๊บ
ยิงมัน
โอ้ยมันมามันไล่มันไล่จะขีด โอ้ยมันไล่มันไล่ ตายแล้ว แรงมาก ตอนนี้น้อง Pussy Cat กำลังวิ่งไปไหน
ไป มึง ฆ่า
มึงเล่น offlane สนุกมาก
Ultimate.
ไม่มีใครมาแย่งอะไรเลย
วุ่นวายมาก
Your tower has been destroyed.
เล่น offlane สนุกอ่ะ
เป็นไรพร้อม
อ๋อคนเดียว
แจ้งให้ทราบเพิ่มไม่ทราบ
ทราบแล้ว แต่จะให้กูทำยังไง
อะไร เพื่อ
พิมพ์อยู่ข้างบนนะ
ปิมบอกอะไรนักหนา อุ้ยนางแรงมาก
พิมพ์ช่วยยิงนี่หน่อยพิมพ์
โอ้ย มาเกมนี้ฉันแบบไม่ปังเลยอ่ะ
เฮ้ยตรงนี้
ข้างบนเอายังไงดี
มาแล้วมาแล้ว
ข้างบนเอายังไงดี
อะไรอะไรนะ Has been defeated.
ยังไงยังไงยังไงยัง
ฮะ โอ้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  ทำไมแกแรงอย่างนี้ล่ะ
ป้อมมัน
แกเปิดมาเพื่อแรงเพื่อเราอะ
โอ้ยไหนดูซิ
นู่นย่อง มันพูดแบบ
ทอดมามาทอดมา
ปิมระวังโดนกวัก มึงรู้จักนางกวักไหม
<laughs> โบกมือดักกวักมือเรียกกันเลยทีเดียว
ยังปักอยู่เหมือนกัน
วับกลับบ้านแล้ว
สโลแกนคุ้นๆบกดูดักเรียก
ไม่รู้จักหรอร้านข้าวแกงรถพุ่มพวง เอ๊ะที่จริงมันก็ทุกอย่างที่มันต่างรถมา เชื่อว่ารอบนี้ยากไหม
คุณนะ
โอ้ยตายก่อน
การพูดท่ามกลางเน็ตที่แบบไม่เสถียร ปวดหัวมากจ้ะ เฮ้ยมาดักแล้วมาดักแล้ว โอ้ย
โดนมึงทำตัวให้เป็นประโยชน์หน่อย
อะไรนะ <laughs> แรงมาก แรงมาก
แรงมาก
โอ้ยโอ้ยโอ้ยปีมอย่าเข้าไป
เฮ้ย
ปีม
โอ้ยหมด
ปีมอย่าเข้าไป
ยาก
หอมแล้วแล้ว
ยากอ่ะ
เออทำไมยานิดมันเลิศอย่างนี้ล่ะ
จัด
ยานิดก็เลิศเกิน
ต้องออก
ป้อมจะแตกหมดแล้ว
ตายหมดอ่ะ
เฮ้ยมันยืนให้พร้อมยิงเลยอ่ะ
มันยืนให้ยิงเลยอ่ะ
มันไม่ตายหรอกมันมีครอบครัว
มันยืนให้ยิงเลยอ่ะ
มันไม่ตายอ่ะ
ข้างล่างข้างล่างมีคนจะตาย
เกือบ
ข้างล่างมีคนจะตายค่ะ
ไปถึงมันเลยเราอ่ะ
<laughs> น่าจะเป็นเรา <laughs> ได้ไหมอุ้ยเหมือนจะได้อ้าวบุกบุก ไปช่วยตรงกลางหน่อยเซ ไปช่วยตรงกลางหน่อยเซ บินไปแล้วบินไปแล้ว โอ้ยไม่ทัน ขอโทษด้วยมุย ปิมปิมเอาป้อมปิมเอาป้อม ปิมเอาป้อมกลาง
ไม่ได้
โอ้ยกูไป
มึง
เอาไม่รอดไม่รอดมันไล่มาแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย ศัตรูรายล้อมเวอร์
กันแล้วกันแล้ว เข้ากันแล้ว
ศัตรูรายล้อมเวอร์อุ้ยมีคนจะตายมีคนจะตายมีคนจะตายโอ้ยมีคนจะตายรายต่อไปเป็นกูโอ้ยวิ่ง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 
รอบนี้ไม่รอดนะ
มีคนจะตุย
กูยิงเท่าไหร่ก็ไม่ตาย
เธอมันก็แข่งไป
มึงเมื่อไหร่ป้อมคือหนึ่งอันอ่ะ
ขอแค่หนึ่งอันใช่ไหม
เออเอา
สูสีปะ
ต้องการ
ต้องเรียกน้องปริมไปยิงป้อมกลางหน่อย อัญเชิญเพื่อนปิมไปยิมป้อมกลางที โอ้ย
ก่อนอื่นอะใคร
มันดักตรงนี้หมดเลยอ่ะ อ้าวอีพร้อมเหรอตกใจอุ้ยอุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
อุ้ย เข้ามาแล้วว้าย
เออเลิศเลิศเลิศเอาอีก ปิมไปป้อมกลางเร็วปิมไปป้อมกลางเร็ว
โอ๊ยใช่อีนี่ก่อนเนี่ยก่อนอื่นอะ
ไม่มีทางได้กว่านี้
แล้วมึงมันไม่
อู้ฉันตายแล้วฉันตายแล้วพร้อมพร้อมเร็วๆ พร้อมทำไมยิงไม่เข้าเลยอะ
ได้ได้ได้เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
เอ้ยน้ำตาไหลแล้ว มันหายไปไหนแล้ววะ
เอาได้เอาได้เอาได้เอาเลยเอาเลยเอาเลย
พร้อมยิงเร็วๆพร้อมเอ้ยยะ
ดีมาก
ต่อเลยต่อเลย
เออ
เก่งมากน้องปุซซี่แคท
เดี๋ยวกูโซโล่มังกรเองคนเดียวมึงดู
เออเลิศ
จริงเหรอเฮ้ยเลิศ
ปุซซี่แคทนี่มันเก่งจริงๆ
โอ้โห
member คนที่ 6 ของทีมเบคอน
พร้อมดูนี่ พร้อมโซโล่คนเดียวว่ะ ปกติพร้อมเรียกเพื่อนไปแล้วพร้อมก็หนี
เออรอบนี้ให้มันชดใช้กรรม เอา
เอา
เรียกมังกรเก่งมากพร้อมเรียกมังกรเก่งมาก
มันได้
เก่งมาก มึงกูเกลียดอีมีน่า
เก่งที่สุด
เดียวเองยิงสอนไปยิงสอนไป
เรียกมังกรเก่งที่สุด
ยิงสอดไปสอดไร
สอนกับไง
แกมันมาอีกแล้ว แกมันมาอีกแล้วนี่เนี่ย
เอาไงอะตายหมดแล้วหนีแล้วหนีแล้วตรงนี้หนีแล้ว
มือป้อมล่าง อะไร
ตรงนี้หนีแล้วโอ้ตรงนี้หนีแล้วหนีไม่ทันแล้ว
แกเห็นข้างบนปะ แกเห็นคนข้างบนปะ
<laughs> แกเห็นข้างบน
มึงมันจะมาไหมมันจะมาไหม
แกเห็นข้างบนไหม
แกเห็นข้างบนปะ
<laughs> มันยังไงปิมมันยังไง
ก็เหงามึงกูแค่บอกว่าเขาเหงา
มีใครจะเกิดยัง
ก็เกิด สองคนอาจารย์
เกิดแล้วแต่พิการทำไงดี เกิดแล้วแต่แบบช่วยอะไรไม่ได้เลย
พี่การ
เกิดแล้วแต่ไม่สามารถช่วยอะไรได้
แกแรงมากอะ
<laughs>
แต่เราก็ไม่เถียงนะ
แต่ก็ไม่เถียงนะเกิดแล้วแต่ช่วยอะไรไม่ได้จริงๆต้องขอโทษไว้ตรงนี้เลย อุ้ยมันยิงอุ้ย มันคิดว่ามันมั่น
พี่ทัศน์
คิวช่วย
กูฆ่าคนเดียวเลย
ไปต่อ
นี่มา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 นี่
ไปไหนอะอยู่ไหนอะอยู่ไหนก่อน
ข้างบน
มานี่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 อยู่ไหนก็ไม่รู้
มึงตรงไหน มันนี่นี่
เออ
บนเลย
มานี้มานี้มานี้คือไปไหน อุ้ยตรงกลางเกิดอะไรขึ้น
ทางเลนล่าง
เอาแนทเร็วๆแนทเอาป้อมบน
ไปบนไปเลยบนนี้
กำลัง
เออเลิศเอาอีกเอาอีก เลิศ
อะไรอ่ะ
สละชีพหนึ่ง
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว เอา
กลัวมาก
มึงมันมาก
เอาตายทั้งหมด
มันไม่มีตัวแทง มันไม่มีตัวแทงเลย
เติมได้เนี่ย
ว่าแต่เทวนัทไปตายที่ไหนอ่ะ
เหลือกูคนเดียว
แกเราซ้อมใช่ไหมตอนเนี้ย
พร้อม
เคลียร์ล่างก่อนเคลียร์ล่างก่อน
ซ้อมแบบที่
ซ้อมใช่ไหมตอนเนี้ย
ฮะ เออ
เพื่อน
เคลียร์ล่าง
เป็นบีทีอ่ะ
เอางี้แบบซ้อมวอร์มมือ
เพราะมีฉันตายเยอะสุดเลย
มึงร่วมมือกันแล้ววงแตกเลยอ่ะ
ที่นี่
<laughs> งั้นควรทำยังไง ควรทำยังไงไหนพูด
กัน
แล้วทำอะไรได้ไหมก็ไม่ได้เหมือนเดิม
รอข้างในรอข้างใน ข้างนอก
มีโค้ดละ mentor บอกรอข้างใน
เกี่ยวกับยอนปีอ่ะ
อะไรนะ
เดี๋ยว
ต้องให้ได้ปี
อุ้ยมันเอามังกร เอ้ามันเอามังกรของเธออะ
อุ๊ยอุ๊ย
ไปไปไปเออ ไปไปไป
อุ๊ยมันเหนียวมาก เหมือนปลาหมึกอบแห้งอือ
เลยลงเลยได้ของปีแล้ว ระวังนะระวังเน็ตเน็ตก่อนเน็ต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 
แนทมองแล้วแนทลาโลกแล้ว
มึงก็คือ เดินก็ช้าแล้ว พอนะเลิกนะ
เฮ้ยอีเนี่ย
โอ้
กลับเลยกลับเลยกลับเลย
เราต้องตีอีนี้ให้ตาย
เออเออ
มันยิงมันยิงมันยิงเลยยิงเลย
เย่
ได้ ยิงได้
เออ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 เลิศเลิศเลิศ
ไปมันไม่มี
พร้อมแล้วแหละ
พอ
มึงเหมือนเชียร์บอล ดังเกินไปเจ็บคอ
อุ้ยมันมีมังกรแล้วเหรอ
หอม
กีบกูยังเชียร์ไม่หมดเลย
อยู่ทำได้
<laughs>
อยู่ทำได้
พร้อมบอกว่าขอยาก
เก็บ เราดาวแหละ
ยากนะโอเค
ๆขอยากๆหน่อย
ชิวๆก็พอ
ตีได้อยู่อ่ะ
นี่เจอน้องปีมแย่งหนึ่ง
เตรียมนะเตรียมนะเตรียม
ไม่ได้อะ
กำลังแบบวิ่ง4 คูณ 100ไปแล้ว
ไปไป นั่นแหละ
จ้ะ
เกิดแตกด้วยอ่ะ
ปิมหนี ปิมหนีแนทหนี ปิมหนี ปิมหนี
มาจริง
ของที่ในงอน
ข้างในอย่างเดียว
รู้อนาคตละปิมอยู่คนเดียวรู้อนาคต ปิมยิงคลิปปิมยิงคลิป ปิมยิงคลิปปิมยิงคลิป ปิม ปิม ปิม
เอาตายเหรอ
มามึง
ไม่ทันหรอก
เอ้ย มีคนเกิด
เฮียมันไม่ตายเลยอ่ะ
แต่อะไร
อุ๊ย
ไม่เกิดอ่ะสู้ๆนะ
มีคนเกิดแต่
สู้สู้
พร้อมไปเร็ว
นอน
เอาตายแล้วไม่ทัน
ตลก
ระเบิดต้ม แพ้เหมือนเคยดีฟีดไปเลยนี่
มึงกูชนะมาตลอดกูแพ้อีกละ
<laughs> นอนไม่หลับแล้วหรือเปล่า
ไปนอนออก
<laughs> อุ๊ย น้องพร้อมได้ MVP
ไม่ได้แล้ว
ได้บายบาย
เก่งมาก บ๊ายบาย
<laughs>